เบิดบ่น้ำมันก่อน
น้ำมันจะบอกนั่นยังถึงทาง
บ่เป็นหยังดอกเฮากะ
ว่าจะซิมไม่ได้ซิมเลย
นะบ่เป็นหยัง
แต่ก็อิ่มบุญอิ่มใจ
แม่น สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ประชันกันระหว่างต้นหลิวกับใบหนาด อ่ะลูก อ่ะ กำลังเข้าคลิปนี่ จับไปเลยลูก อ๋อ <laughs> จ่อย
ขอบใจเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
<coughs> น้องต้นหลิว ไปแซ่บก่อน เออ ยังแม่นเบิดบ่นี่ ข้าวปุ้นเฮานะ เออ ยังหลาย ข้าวปุ้นน้ำมันเบิดกะ น้ำมันเบิดกะตำ เออ ข้าวปุ้นน่ะ น้ำมันเบิดกะตำข้าวปุ้นนั่นแหละ เนาะ <laughs> เออ ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนำ ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนที่ร่วมสมทบบริจาคช่วยเหลือโรงทานในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้องต้นหลิว กว่าสิเจอกันกับสาวจ่อย โอ้ย มื้อนี้คือบ่ทาปากเนาะ
ไป
หาถ่ายคลิปเขาเลย อีเน่าอันนี้ไปหาถ่ายคลิปเขา
หลายอย่างเนาะ ที่เพิ่นมามอบให้ทีมงานจากบุญเพ็งเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยทีมงาน
สาธุแม่ สาธุ อ้ายลืมซื้ออันกระดาษทิชชู่ ลืมซื้อกระดาษทิชชู่มา สิไปไสน่ะ แล่นไปไอ อ้าว พบพ้อกับเจ้าแม่ เจ๊ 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 ลดความเผ็ดลงหน่อยเด้อ เขาเจ้าติว่าเผ็ด
นี่ ลูกก็จะเผ็ด ขอบใจ
เอ้า ต้นหลิวไปไสแล้ววะ เอาให้เพิ่นโลด เอาให้เพิ่นโลด อีเหนามึง มันไปเถียงกินพี่น้องเอ้ย มันหิว สามแม่ลูกประชันกันมื้อนี้
แปลก แปลกนางไงคะ
เครื่องบริจาคต่างๆ
อีนี่บ่ตั้งฝั่งมึงสิ
เออ กระปุกไผกระปุกมัน
เจ๊มาลาคือเก่าพี่น้อง
เบิดแล้วน้ำมันนะ
ตอนนี้
ตามอย่างเดียว
หมากหุ่งยังหลาย หมากหุ่งเฮา โอ้ย ข้าวปุ้นเฮาก็ยังมีอยู่นี่ แต่น้ำมันเบิดเรียบร้อยนี่ข้าวปุ้น เออ คุณได้ไว้กินกับข้าวปุ้น
ได้เลยยาเด้อ
สังเกตเบิ่ง ให้บ่วง
บ่วงอยู่ในไสวะ พูน พูน
มีผู้ใดสิกล้ากินครกของนางบ่ ตำบักหุ่งพี่น้อง เอาข้าวปุ้นใส่
บูดน้ำ บูดน้ำโดนลุม ไผวะ หน้าคุ้นๆ
พวกที่มีจิตใจสูงส่ง
บูดน้ำกำลังโดนลุม ใส
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
อยากเข้าห้องน้ำก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อีหลี อดเอา ตอนนี้ป้าเป็นวินนะ คนหล่อมาอีกแล้ว เบิ่ง หมอคนหล่อนะ เฮ้ย คนหล่อ ยามาฮ่า เบิดจักแก้วละ ว่า แม่นว่าสองนะ หล่อได้
เด้อ พวกมาแต่นาประสานมาอยู่ 15 คนนี่ ไปเกี่ยวข้าวหั่น พวกมันกินเลยๆ เลย
ยังจักคนก็พอ
โอ้ ยังเป็น 20 แล้วก็สิมาแล้วนี่
อ๋อ
เออ จงเมียน จงเมียน
ทันอยู่ดอก แต่ว่าน้ำข้าวปุ้นน่ะเบิดแล้ว
เออ เบิดก็อย่ามันก็ได้
กินแต่น้ำกับตำข้าวปุ้นแหละ กับตำบักหุ่ง
น้ำข้าวปุ้นเบิดแหละ
<coughs>
ขายดี
ส่วนนางก็เป็นคนส่งต่อนะคะ เช็ดมือ เอาแซ่บๆ สิ
จะได้แม่ได้กินอยู่บ่ข้าวปุ้นนะ <laughs> ไปสั่งเอาอีกเด้อ ตำข้าวปุ้น สาธุ อิ่มแล้วบ่ น้ำเบิดก็เอาไปเติมแหละ ไปเติมได้ เฮ็ดขุ่นโพดบ่ มันเลยหน่อยบ่ เออ <laughs> ขอนข้น ข้าวปุ้น 130 โล
หมดแล้วค่ะ
ข้าวปุ้นน่ะ 130 โล
สี่ทางเนาะ
ดาวดาว
ยกรถ
นั่งเซยอยู่นี่ซุย โอ้ย มีชีวิตชีวาเนี่ยเป็นหยัง มึง มันเกิดหยังวะ เอายังพอ เอายังพอ
ข้าวปุ้นขายขาดเสร็จ
โดย ยังแต่ตอนมันน้ำมันเบิด
เพิ่นลิ้นแอวได้ จากเบิ่งแอวเพิ่นอ่อน ลูกสาวหันอยากให้เพิ่นลิ้นแอวแด่
อ๋อ เบิ่ง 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 บ่บอก เจ๊ พ่อเพิ่นว่าอยากให้เจ๊น่ะเล่นแอวแน่ว่าซั่น มักแต่เพิ่นเล่นแอว เอ้า ให้มันได้จังหวะแล้วเอาโลด เจ๊ เจ๊ ลูกเจ้านี่นะ เจ้าลืมแล้วนี่ ฟู้ดแพนด้านั่น ลูกเจ้าน่ะ เจ้าลืมแล้ว นั่น นั่น เอา เถื่อน ดิบ เอา
ผัวเขา
<laughs>
เป็นผัวข่อย
เจอ
บ่ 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 บ่
นี่นะลูกเจ้าน่ะ
บ่ บ่ แกะดูข้าวปุ้น
เอาออกดูนี่ ข้าวปุ้น 130 โล
โ
อ้ย
มื้อนี้ฮอดตัดนะ โอ้ย ปีหน้าสิบ่มาเด้อ เพราะว่าน้ำสิบ่ท่วมเนาะ
นั่นนั่นนั่น พ่อเพิ่นขอให้ฮอนแอร์ว่าซั่น จัดให้เพิ่นแหน่ เออ สาธุอันไหนจิ สาธุ สาธุ เจ้าก็จับไว้ จักขวดด้วย จับไว้ก่อนก็ได้
มื้อแรกย่านอันนั้นให้ลูกตำก่อน เฮาก็อยู่ในนี่แหละ
<laughs> บ่เบิดดอก มันหาสิเหลืออยู่ดอก โอ้ย จ่อย ป๊าด ตัวปลาแดก โอ้ย
มึงตั้งของมึงนั่น
แม่กับลูก คู่มื้อนี้นางสิกัดก็ได้ เพราะว่านางแย่งผู้กัน
ตอนนี้เปลี่ยนมือตำแล้วพี่น้อง
แล้วก็เปลี่ยนผู้ซอยได้บัดนี้
อ๋อ
ยายเช็ดให้เลย
ผู้ซอยเพิ่นไปพุ่นแล้วบัดนี้
บ่ บ่ มา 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 เจ้าบ่ปาดก็ได้ เอามา มาสิปาดมา
บ่ ซอยกัน
บ่ มา มา ลูกมา
แม่ใหญ่เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ด
เออ มันบ่คือได้ผู้ชาย
อ้าว นี่แหละ เอา เฮาสิถ่าตักจ้ะ
อันเจ้ายุบมักเล่นมาให้เฮา ผู้ใดสิเมือก็มาตำบักหุ่งมากินเด้อ กับข้าวอยู่เฮือนค่ะ
บ่เมือง่ายได้เขาเจ้านะ บ่เมือง่าย
ขอยังขอเงินข่อยสิ
เอ้า
เงินเขา คันยังเพิ่นให้ คันว่ามันเป็นยังเพิ่นเลือกนะ แต่ว่าบ่อยากให้ปั้น เวลามีแขกมาแล้วเฮาเอาลงมาตั้ง คือเฮาเคยตั้ง
แล้วแต่แม่บ้านเพิ่นเด้อ
นะ
เจ้าจะผัวเมือหาผู้ชายมาเดี๋ยวนี้
หาผู้ชายมาให้นางอย่างเดียว
ผู้ชาย
แม่บ้านได้ไปหาเฮาเนาะ
เทื่อละน้อย คันมันเหลือแบบนี้แล้วมันสิเสีย เอาไว้แบบนี้
กินแล้วขอแต่กินแล้วอย่าเอาไปเลย คือบ่คือผู้ทางหลังเด้อ อยู่ประเทศไอ้พวกเขาเกี่ยวข้าวอยู่ เพิ่นไปหน้าเลย คุณเลยมันก็กระแทกหน้าของนี่บ่ทัน เพราะว่ายังอยู่ ยังอยู่ พวกเจ้าภาพเพิ่นอยู่ ยังอยู่
ฮะ สิเฮ็ดแนวใดนะ
ใส่ถุงเขาเจ้า
บ่ บ่ บ่
พวกเฮ็ดนั่นนี่เด้นี่
ยังสิมาอยู่เป็นซาวพู้น บ่เห็นบ่พ่อบ้านเพิ่นประกาศนะ
ผู้สองก็เป็นสอง ผู้สามก็เป็นสาม
นี่ นี่ถามนี่
จักหน่อยข้อยสิแจกเอง คันมันเหลือ
<laughs> คนมาตามหลังเนี่ยสิบ่ได้กิน เจ้เป็นจั่งใด ม่วนอยู่มานี่
ม่วนจ้า
นั่น ถ้าว่าแล้วนางต้องม่วน บ้านนาโมง เอาบ้านนาโมงนะ
อยู่ในวัด ใส่ตู้เนี่ย มื้ออื่นที่มีเวียกแขกมา เรื่องที่มีเงินนะ
โอ้ย มันบ่มีบ่ว่า
เข้าใจคนนั้น
เอาไปให้แม่ ถ้วยน้ำนี่ห้ามือแน่
เฮาก็อยากได้คือกัน
คือนั่งใช้น้ำมันอยู่ พิธีมันก็นกน้อยนกใหญ่ก็คุณนั่งกระจูกระจอก ใกล้เลยใกล้เลย
สาวจ่อยเปลี่ยนบูธ จากจับสากมาจับขวด สากมันน้อยโพด
ผู้อิ่มน้ำ แล้วผู้เดียวบ่มีน้ำ
อนุโมทนาบุญนำเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทีมงานเฮาแล้วก็เบิดสู่ผู้สู่คนที่ช่วยบริจาคมาเด้อเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่ปีหน้าพี่น้องเอ้ย ท่วมอีกมาอีก เอ้า ท่วมอีกไหม
12
ไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่วะ
บ่อยากให้ท่วมพี่น้อง บ่อยากมาปานใด
บ่อยากให้ท่วมเลยเนาะ บ่อยากมา ขอบใจเบิดสุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ น้องต้นหลิวเฮานะ โอ้ย มันทะมัดทะแมงคือหยังนี่ นักกีฬาเฮ้ย จักเตะต่อตีบาน
ชาวบ้านสองคอนมื้อนี้เนาะ
ซีมือมื้อนี้เนาะ
เฮาในนามตางหน้า
ได้ซีมอยู่ดอกยังหลาย
สองคอนก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อ